สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหลังคาแครี่บอยรุ่นซีรีส์5ครับ คันนี้เป็น Isuzu Cab 4ครับผม 2023 ใส่หลังคารุ่นซีรีส์5งาน built-in ครับผม บิวให้สวยๆแบบนี้เลย พาชมภายในครับ นี้ด้านท้ายจะเป็นรูปกุญแจล็อก ด้านบนจะมีไฟเบรกสปอยเลอร์ครับ คันนี้แต่งครบครับผมด้านในมีชุดเบาะ VIP เบาะญี่ปุ่น ด้านหน้าก็จะเป็นที่วางแก้วครับผม แล้วก็จะเป็นช่องเก็บของ แถม USB ให้ลูกค้า1จุดครับผม มาด้านบนก็จะเป็นแอร์แครี่บอยตัวนี้เป็นงานแอร์มือ2ครับผมสภาพสวยๆ เย็นๆฉ่ำๆเลยมือ1มือ2เราประกันงานเท่ากันเลยนะครับผม เราประกันงาน6เดือนเต็มทั้งมือ1และมือ2ครับผม สวยๆแบบนี้เลยครับผมภายใน นั่งได้สบายเลยทรงหลังคาทรงสวยๆครับผม ตัวนี้งานทางร้านเราจะไม่เจาะตัวรถแล้วก็จะทำให้ลูกค้าเป็นเสมอเรียบไปนะครับผม ลูกค้าอยากได้เสมอเรียบจากตัวรถหรือว่าตรงทรงหัวสูงก็แจ้งเราได้เลยครับผม นี่หัวจะเรียบแบบนี้เลย จะไม่โด่งนะครับผม หรือถ้าลูกค้าอยากได้ทรงโด่งก็แจ้งเข้ามาได้เลยครับผมที่ร้านเราจัดให้ได้ทุกทรงเลย ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับผม